สวัสดีชาวราศีเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะ คุณได้ไพ่ Eight of Swords นะคะ ส่วนเขาเป็นเด็กถือคทานะคะ ขึ้นมากลับหัวนะ วันนี้นะคะ คุณเมษนะมีโอกาสจะได้ตัดสินใจอะไรที่มันสำคัญนะคะ ได้ความชัดเจนนะคะ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดเองคนเดียวนะคะ โดยไม่ได้จะพิจารณา เอ่อ ถึง ฝั่งของแฟนแล้วนะคะ เพราะว่าพลังงานเขาเนี่ยยังเป็นเด็กถือคทาที่กลับหัวอยู่แปลว่าถ้าคุยกันนะคะ แล้วตัดสินใจร่วมกันเนี่ยน่าจะไม่ work นะ เพราะเขามีความดื้อ มีทิฐิ มีความคิดไปอีกด้านหนึ่งต่างจากคุณ มองว่าคุณน่าจะตัดสินใจเองนะคะ ในความชัดเจนตรงนี้ แล้วก็ เอ่อ การตัดสินใจตรงนี้เป็นเรื่องที่เป็นบวกนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ engagement แล้วก็ recovery ซึ่งแปลว่าการตัดสินใจที่จะไปต่อ การตัดสินใจที่จะเยียวยาความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ เป็นไปได้เหมือนกันว่าคุณอาจจะเสียสละบางอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์หรือรักษาคนรักเอาไว้นะ ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีนะคะ ถ้าเราเต็มใจที่จะทำเพื่อความรักมันก็ไม่ผิดนะ